สีสันต่างๆนะครับ สีอะไรก็ได้ตามจินตนาการนะครับ ด้านล่างก็เป็นสีเขียว สวัสดีครับ วันนี้เรามาวาดรถบรรทุกแบบง่ายๆกันนะครับสำหรับผู้ฝึกฝึกวาดภาพนะครับ ก็เริ่มต้นก็จะวาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนๆกันนะครับ แล้วก็ใส่สามเหลี่ยมเข้าไปด้านหน้าเพื่อเป็นกระจก แล้วก็ด้านล่างก็วาดวงกลมนะครับ เราวาดแบบไม่ลบก่อนนะครับ วาดทับไปเรื่อยๆเลย เพราะทีหลังเราจะสามารถลบได้นะครับ ก็ตรงไหนที่ไม่มั่นใจก็สามารถเน้นลงไปได้นะครับ ต่อมาก็วาดรายละเอียดครับ ด้านหลังของรถบรรทุกก็จะมีกระบะท้ายนะครับ ช่องว่างระหว่างล้อก็วาดลงไปครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า แล้วก็ไฟหน้าของรถนะครับ แล้วก็กันชนหน้า ก็ค่อยๆตกแต่งและวาดไปนะครับ ตรงวาดสี่เหลี่ยมเพื่อเป็นกระจกด้านข้างของรถนะครับ เราสามารถวาดซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวผิด ไม่ต้องลบก่อนนะครับ เราค่อยลบทีเดียวหลังจากวาดเสร็จแล้ว ก็รถก็จะจอดอยู่บนถนน หลังจากนั้นก็ใช้ปากกานะครับ เอามาทับรอยที่เราต้องการ รอยไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องวาดทับนะครับ วาดไปเรื่อยๆ ใช้ปากกาเคมีนะครับ เพราะต้องการให้ให้เห็นเด่นชัดนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็สามารถใช้ปากกาทั่วไปได้นะครับ หรือว่าปากกาหมึกซึมก็ได้นะครับ ก็ค่อยๆเน้นไปเรื่อยๆ ในส่วนของวงกลมล้อ แล้วก็ส่วนของกระบะด้านหลัง ในการเริ่มต้นวาดภาพนะครับ เราจะเริ่มต้นวาดด้วยรูปเลขาคณิตง่ายๆก่อน อย่างเช่นสี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม อะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อวาดเสร็จแล้วก็ลงสีครับ ลงสีก็จะใช้ปากกาเคมีเหมือนกัน หลายๆคนอาจจะใช้สีอื่นๆนะครับ อย่างเช่นสีไม้ก็น่าจะง่ายกว่า แต่ที่ใช้ปากกาเคมีก็เพื่อความสะดวกนะครับ ก็ลงไป ค่อยๆลงสีไปเรื่อยๆนะครับ ภาพรถที่วาดเนี่ยเป็นภาพแบนๆ เป็นภาพแบบการ์ตูนการ์ตูนนะครับ ก็ฝึกวาดกันไป ด้านหลังก็เป็นสีเหลือง เราสามารถวาดสีสันต่างๆนะครับ สีอะไรก็ได้ตามจินตนาการนะครับ ด้านล่างก็เป็นสีเขียว ส่วนวงกลมล้อก็จะใช้สีดำไปเลยนะครับ ถ้าว่าจริงๆก็ใช้สีไม้เนี่ยน่าจะง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าสีเคมีปากกาเคมี ปากกาเคมีก็จะมีกลิ่นนิดนึงนะครับ ก็ไฟหน้าก็เป็นสีเหลือง แล้วก็กระจกหน้าก็ อันนี้จะใช้สี ฟ้านะครับ โอเคครับ พื้นถนนก็จะ ลงสีนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ เมื่อวาดเสร็จแล้วก็จะได้ภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ขอขอบขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แก่กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ